ไม่แล้วถ้าเล่นสิบสองเนี่ย เฮียจุกเล่นมีดได้หรือเปล่า
เป็นสนับ
อ๋อสนับ โหเฮียจุก Winterfell ไหนมึงต่อยกับกูดิให้ชนะดิให้จุก
โอ้อาจารย์แพ้ผมมาชนะแพ้ผมมา
กูแพ้มึงอยู่แล้วแต่กูอยากรู้ไงว่ามึงจะชนะกูยังไง เรื่องหมัดกูแพ้อยู่แล้วกูต่อยไม่เป็นมึงก็รู้ไอ้เหี้ยกูต่อยไม่เป็นไงใครๆก็รู้ไอ้ควายมึงไม่ต้องมาทำพูดทำทรงไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิ มาดิเหี้ยไม่ได้เก่ง
มาดิ
มาดิ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ
มาดิ มาดิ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 อ่าเดี๋ยวบอกไม่กัดไม่ก่อแตกควาย
อะไรอ่ะนะก็ก่อแตกเหมือนกันอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยก็มึงเก่งกว่ากูอ่ะหมัดได้สัตว์
มาดิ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 คลาสสิกก็ได้มา
เออมาดิ
<laughs>
มาดิมาดิ มาดิ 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 เหี้ย สัตว์เอ้ย กูต่อยไม่เป็นเลยเหี้ย
คลาสสิกนะคลาสสิกนะ